นี่เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขารู้สึกหึงคุณขึ้นมาแล้วนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่ประจำวันที่ 26 ตุลาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมาจุดไฟความหึงหวงของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะทำให้เขารู้สึกหึงหวงคุณขึ้นมาแล้ว นะหากคุณโสดอยู่นะหากคุณโสดอยู่นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าหากมีคนแอบชอบคุณอยู่โสดแบบโสดสนิทเลยนะแต่มีคนแอบชอบคุณอยู่นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะมีคนมาให้ความสนใจคืออาจจะมีคนเข้าหาคุณนั่นแหละจนทำให้คนที่แอบชอบคุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะแสดงตัวออกมาแล้วเพราะว่าน่าจะมีอาการหึงหวงคุณขึ้นมาหรือถ้าเกิดว่าตัวคุณนะแอบชอบใครอยู่หรือรู้สึกดีกับใครอยู่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้ คุณอาจจะโซฮอตเป็นพิเศษมีคนเข้าหาคุณมีคนให้ความสนใจคุณนะมีคนมาดูแล take care เอาใจใส่คุณเป็นพิเศษจากที่คุณเคยดูแลเขาแต่มีใครบางคนมาดูแลคุณจนทำให้คนที่คุณแอบชอบหรือรู้สึกดีๆด้วยที่คุณเตาะๆอยู่จีบๆอยู่เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมาแล้วนะแล้วก็รู้สึกหึงหวงคุณขึ้นมาแล้วนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแสดงทีท่า take action อะไรบางอย่างเหมือนกับว่าแสดงตัวแสดงตนขึ้นมานะให้อยู่ในสายตาของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคุยกันอยู่เนาะยังสถานะไม่ชัดเจนวันนี้คุณจะ so hot นะ คืออาจจะมีคนมาให้ความสนใจคุณหรือคุณอาจจะได้เจอคนที่แบบว่าโดดเด่นน่ะจนคุณต้องเหลียวมองจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสนใจจนเกิดอาการหึงคุณขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะหรือคนเก่าๆใครเก่าๆอาจจะวนเวียนกลับมาหาคุณก็ได้จนทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาและเกิดอาการหรือออกอาการหึงหวงคุณขึ้นมาก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ อาจจะงอนกันก็ได้หรือไม่งอนกันก็ดีดูเหมือนกับว่าวันนี้นะคุณน่าจะมีเสน่ห์มากนะ จะมีคนให้ความสนใจชะม้อยชะไม้ชายตาให้กับคุณนะชะม้อยชะไม้ถูกต้องเนาะ <laughs> จนทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจนะคะน่าจะเดินไปไหนอาจจะมีคนมองคุณเยอะก็ได้มีคนให้ความสนใจมีคนรู้สึกว่าคุณโดดเด่นดึงดูดมากเป็นพิเศษก็ได้หรืออาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะก็ได้จนทำให้แฟนของคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหึงหวงคุณขึ้นมาหรือยิ่งถ้าเกิดว่างอนกันอยู่นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าลมหึงขึ้นหน้าแน่นอนนะจากที่งอนเขาอาจจะหายงอนทันทีเลยเพราะว่าความหึงหวงอาจจะมีมากกว่ามีโอกาสที่อาจจะกลับมาพูดคุยกันนะในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนโอ้ นะคือวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คนในความสัมพันธ์ของคุณน่ะได้รู้สึกหึงหวงคุณจนออกหน้าออกตาออกอาการอย่างแน่นอนนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ